ใจเย็นๆฟังก่อนใช้ได้ไหมคะใจเย็นๆแปลว่าคุณหลอกด่าว่าเขาทำไม นั่นแหละค่ะฟังก่อนคุณให้ความสำคัญเขาหรือตัวเอง พังค่ะเย็นๆอะไรไม่เห็นหรือไงเห็นไหมคะคนขับรถแฟนใจร้อนมีคนรถคนปาดหน้าไม่ไงพี่ใจเย็นๆใครตายก่อน อีกข้างๆตัวเราเนี่ยแหละเย็นๆอะไรมึงไม่เห็นหรือไงมันมีแต่ควายนั่นแหละที่จะเข้าใจมันเอ้า กูควายเลยทีนี้ คนกำลังร้อนอ่ะห้ามเลยนะคุณจะต้อง ฟังเขาก่อนแล้วต้องแสดงความเข้าใจอารมณ์ เช่นสมมติปาดหน้ามาปุ๊บกำลังขึ้นหูยมันน่าหงุดหงิดจริงพี่อย่าไปยุ่งกับมันเลยคนพวกนี้ขับรถไม่ work โอ้ยน่าหงุดหงิดจริงๆเลย เขาจะเบาลงทันที เพราะเขารู้สึกปลอดภัยที่คุณอนุญาตให้เขาได้รู้สึกบ้าง แต่ถ้าคุณบอกใจเย็นๆปุ๊บอะที่กูรู้สึกนี้กูผิดเหรอมันต่างหากที่ผิด ทีนี้ด่ามันไม่ได้ก็ต้อง ด่ามึง